สวัสดีครับ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้รีวิว สามสิบสี่ ครับผม เก็บรายละเอียดเรียบร้อยสภาพพร้อมใช้งานครับ คันนี้ไม่มีเล่มครับผม ไม่ได้แจ้งจดทะเบียนครับผม เก็บสีใบมีดคานล่างแล้วก็สีล้อครับ สภาพพร้อมใช้งาน ด้านหน้าผันหลังผันหลังผันหกครับผม มีคาดติดมาให้ด้วยครับ ขายกันแบบไม่ได้ล้างครับ ยังไม่ได้ล้างเลย เครื่องดีครับผม น้ำไม่ดันไม่ไอครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม สภาพพร้อมใช้ท่านใดหาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับ ราคาคันนี้อยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์ดันหน้า ผานหลังแล้วก็คาดครับผม ท่านไหนสนใจก็แวะมาชมได้ครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ